นะจำนะจำนะ อย่างนะยังไม่หมุนยังไม่หมุนเต็มตัว เต็มตัวเต็มตัว go เอาเลยเอาเลยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง one two three go เปิดเปิดเลยเปิดเปิดไม่เจอปิด โอ้มันเจอเลยเหรอเร็วจัง drinking water one two three three ยังจ้า two three go drinking water drinking water Hi. สวัสดีทุกคนนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tump CK นะฮะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะฮะทุกคนกับการอัดคลิปของเรานะฮะทุกคนจากที่ทุกคนได้เห็นแล้วนะฮะทุกคนว่ากระดาษ เอ สี่ แค่แผ่นเดียวเนี่ยสามารถทำสื่อได้หลายสื่อนะฮะทุกคนครั้งที่แล้วที่เราทำกิจกรรมใช่ไหมฮะทุกคนจากกระดาษ เอ สี่ แค่แผ่นเดียวทำสื่อการสอนได้ตั้งหลาย อย่าง วันนี้เราจะมาทำตอนที่สองของครั้งนั้นนะฮะทุกคนครั้งที่แล้วคือเราใช้กระดาษ เอ สี่ แบบนี้ อันนี้คือเราปริ้นเตรียมมาให้นะฮะ คุณครูอาจจะให้เด็กๆเนี่ยวาดเอาก็ได้และส่วนอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ มีทั้งแบบคำแล้วก็แบบรูปภาพนะทุกคนครั้งที่แล้วก็คือให้เปิด เหลือคำศัพท์แค่อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ แบบนี้แต่ครั้งนี้ก็คือต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วและอันนี้เป็นของผลงานของนักเรียนทั้งหมดนะฮะ ก็คือใช้กระดาษ เอ สี่ นี่นะฮะทุกคน แบบนี้เลย แล้วก็ฉีกกระดาษให้นักเรียนฉีกเองก็ได้ ใช้บรรทัดฉีกกระดาษนะทุกคนแล้วให้เหลือเพียงแค่ จากแปดจากหนึ่งแผ่นแปดคำใช่ไหมให้เหลือแค่หนึ่งเดียวอย่างเช่นแบบนี้ให้เหลือแค่อันเดียวแบบนี้แล้วก็ให้เด็กวางบนโต๊ะทำกิจกรรมแล้วคุณครูก็ออกแบบกิจกรรมต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นให้เลือกหยิบให้ให้คู่กับภาพอันนี้อาจจะไม่คู่นะคะเป็นตัวอย่างให้เลือกหยิบ คำให้ตรงกับภาพคว่ำคำศัพท์แล้วก็เลือกคำศัพท์หาคำศัพท์ให้เร็วที่สุดหรือหยิบคำศัพท์ให้ตรงกับกระดานหรือโปรเจคเตอร์อะไรแบบนี้นะฮะทุกคนทุกคนสามารถไปออกแบบอย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะทำกิจกรรมประมาณไหนนะทุกคน Hi. อ่าโอเคก่อนอื่นเราก็จะเรียนเรื่อง food and drink โดยการที่ทบทวนคำศัพท์ก่อนอ่ะเด็กๆดูที่จอพร้อมกันเราจะทบทวนคำศัพท์พร้อมกัน Soup noodles โอเค noodles คือ ก๋วยเตี๋ยว อ่ะอันนี้ล่ะง่ายๆ hamburger เดี๋ยวต่อไปก็จะแจกคำศัพท์ให้กับนักเรียนเป็น เวอร์ชันแรกที่เป็นกระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวโดยเป็นเวอร์ชันคำศัพท์ก่อนเดี๋ยวแจกคำศัพท์ปุ๊บแล้วเราก็ค่อยฉีกกระดาษให้เป็นแผ่นเล็กๆพร้อมกัน เมื่อแจกกระดาษให้นักเรียนแล้วอ่านในโชว์กระดาษที่เราได้ขึ้นมาดู three two one go. Soda one one two three four five six seven. Soda soda คืออะไร soda soda โอเคอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะให้เด็กๆฉีกกระดาษคำศัพท์ทุกคำให้เหลือแค่คำศัพท์แผ่นเดียวอ่ะเด็กๆทุกคนฉีกกระดาษได้เลยอ่ะแล้วก็ให้เด็กฉีกคำศัพท์ที่มีอยู่ถ้ามันขาดไม่เป็นไรให้เด็กๆฉีกคำศัพท์เหลือคำศัพท์รูปภาพแค่คำเดียวเท่านั้นอ่ะไหนดูซิฉีกอ่าแบบไหนก็ได้อ่าแบบนี้นี่ให้เหลือแค่คำเดียวแบบนี้
เราครบแล้วค่ะ
อ่าคนที่ฉีกแล้ววางคำศัพท์ไว้บนโต๊ะให้เราเห็นทุกคำให้เห็นทั้งแปดคำเลยวางไว้เราจะได้เห็นคำศัพท์ทุกคำอ่าวางรอเลยเนี่ยวางรอเลยวางรอวางรอเกมแรกเราจะให้นักเรียนเลือกคำที่ขึ้นบนจอแล้วใครเลือกได้เร็วที่สุดมีคะแนนเต็มตัวเอามือจับหูทุกคนมองที่จอ one two two three พูดพร้อมกันคำศัพท์คำนี้คือคำว่าอะไรโอ้ very good เก่งมากเลย one two three go ไหนเจอไหมเจอไหมอ่าดีมากได้ไปอีกคนละหนึ่งคะแนนมีคนละสอง go คำศัพท์คำนี้คือคำว่าอะไรโอเค very good ให้เด็กนักเรียนคว่ำคำศัพท์ทั้งหมดลงคว่ำคำศัพท์ลงให้เหลือแค่ด้านหลังเนี่ยคราวนี้จะยากขึ้นคว่ำคำศัพท์ทั้งหมดให้ไม่มองไม่เห็นเลยแล้วมาดูว่าใครจะสามารถเปิดคำศัพท์เจอกติกาคือเปิดคำศัพท์ดูได้แค่ทีละคำเปิดไม่เจอปิดเหมือนเดิมโอเค one two three go เปิดเปิดเลยเปิดเปิดไม่เจอปิดโอ้มันเจอเลยเหรอเร็วจังทำไมเจออะเร็วจังอ่าเจอหมดทุกคนเลยแสดงว่าเริ่มง่ายแล้วโอเคไหมคำศัพท์มายกคำนั้นขึ้นมาคำนี้คือคำว่าอะไร แฮมเบอร์เกอร์ไหนดูซิมีใครตอบถูกแฮมเบอร์เกอร์โอ้แฮมเบอร์เกอร์ โอเค ในที่เธอก็จะกดแฮมเบอร์เกอร์มันก็จะถูกไหม แบบนี้โอเค ต่อไป อะไร N O O D L E S คืออะไร ภาษาอังกฤษคือ noodles ไหนลองดูซิถูกไหม noodle ไหนล่ะ ถูกต้อง คำต่อไปมาแล้วมาแล้ว มีคำว่า what water คำคำว่าอะไร พูดพร้อมกัน drinking water เก่ง ไหนกดดูเรากดดูถูกหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วอะไรนี่ ไอ คำว่าอะไร ไอศครีมถูกหรือไม่ลองกดดูนะ โอ้ very good อันต่อไปจะเป็น ภาพคำศัพท์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเราถ้าคำที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องนับเข้าใจไหมอาจจะมีมากสุดถึงสามคำเข้าใจยังมากสุดถึงสามคำแล้วเราเลือกคำที่ เราเจอและจำให้ได้ว่ามีกี่คำเข้าใจไหม ห้ามบอกเพื่อนดูนะว่ามีอะไรบ้างสามอย่างยังไม่ยังยังยังไม่ยก ดูดูดู อ่าแล้วก็เตรียมตัวของตัวเองเตรียมของตัวเองสามอันเลย อ่าแล้วมันก็จะมีขึ้นมา อ่าไหน อันแรกอะไร แฮมเบอร์เกอร์โอเคมีอะไรอีกไอศครีมเหรออ่าเดี๋ยวดูมีไอศครีมหรือเปล่า no อ่ามีอะไรมีอะไรอีก โซดาอันไหนล่ะโซดาอันนี้หรือโซดาอันนี้ อันบนหรือล่างอันบนหรือล่างโอเค นะจำนะจำนะ อย่างนะยังไม่หมุนยังไม่หมุนเต็มตัว เต็มตัวเต็มตัว go เอาเลยเอาเลยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ได้แล้วครู
เอาไหนดูสามอันโชว์ไว้โชว์ไว้สามอัน ไหนโชว์ไว้สามอันเออ โชว์ไว้สามอันมีอะไรบ้างเธอไหนมีอะไรบ้างอันหนึ่งอย่าง อันนี้อะไร
ปายาสลัด
โอเคเดี๋ยวมาดู papaya salad ถูกไหม papaya salad ถูกไหมไหนล่ะ one two โอเคดีมาก ไหนรูปไอศครีม ไอศครีมไอศครีมมีไหม ในไอศครีมไอศครีมไอศครีม โอเค โซดาเอามาดูโซดาถูกไหมโซดา โซดาโซดา โซดา one two โอเค เมื่อสักครู่นี้เป็น รูปภาพคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาหารและเครื่องดื่มแล้วต่อไปก็จะเป็นการแจกคำศัพท์ที่เป็น คำศัพท์แบบนี้ให้กับนักเรียนเดี๋ยวเราแจกคำศัพท์ให้กับนักเรียนก่อน นี่เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนได้ และมันจะคู่กับรูปภาพเข้าใจไหม ทีนี้ทำเหมือนเดิม step เดิม ให้นักเรียนฉีกกระดาษคำศัพท์ที่ได้ ให้เหลือแค่คำเดียว เดี๋ยวต่อไปเราจะจับคู่คำศัพท์โอเค และแยกฝั่ง แยกฝั่งรูปภาพ แยกฝั่งคำศัพท์อ่าแยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งรูปภาพและฝั่งคำศัพท์ ชูทั้งภาพและคำศัพท์ Ice cream one two three ยังไม่โกจ้า หนูจะรีบไปไหนจ้า หนูจ้า เอาใหม่จ้า เอาใหม่จ้าใจเย็นจ้า Soup go soup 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 หนูมันคว่ำหรือเปล่า Soup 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 very good soup อันนี้ไม่ใช่จ้า อันนี้คำศัพท์โซดาจ้า ไม่ใช่จ้า ซุปซุปโอเคซุป อันนี้โซดาไม่ใช่จ้า อันนี้ก็โซดาไม่ใช่จ้า ซุปคือยังไง S O U P โอเค โอเค very good โอเค Drinking water one two three three ยังจ้า two three go drinking water drinking water โอเค ถูกต้อง อันนี้เป็นไอศครีม no drinking water โอเคชัวร์ teacher check teacher check มาดูคำว่าอะไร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 ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ เออ ไหนดูไหนดูโชว์โชว์โชว์อ่านคำศัพท์ด้วย อ่าชูไว้เดี๋ยวจะเดินไปดูจากด้านหลัง
แฮมเบอร์เกอร์
hamburger hamburger ไหน hamburger โอเคอุ้ยเก่งมากเลย อ่าเดี๋ยวให้เรียนออกมา โชว์คำศัพท์ที่เรียนชอบแล้วก็พูดคำศัพท์โอเคทำกันก็ได้
ไอศครีม โซดา ไอศครีม แฮมเบอร์เกอร์ ไอศครีม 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 Soda Soda Noodle Drinking water สุป Soda Drinking water ไอศครีม
ไหนตบมือให้ตัวเอง และนี่ก็เป็นเกมภาษาอังกฤษโดยใช้กระดาษแค่แผ่นเดียวตอนที่สองนะฮะ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ บาย